สวัสดีครับวันนี้การดีมีแผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่อง สนุกกันหลังสงครามล้างโลก สับปก โลโก้เตียวทิเจอร์เจอร์ดีเวอร์ทิเจอร์นะครับ โลโก้นี้จะแตกไปปีสี่ห้าถึงปีห้าหนึ่ง ถึงถึงปีห้าสอง แผ่นที่หนึ่งนะครับแผ่นสมัยก็ ยังมาอยู่นะครับ พอดูได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นที่สองแผ่นที่สองยังมาอยู่หนึ่งเดิน มีเรื่องมีเรื่องย่อ มีเรื่องย่อ โลโก้เสือซี่เด็ดโลโก้แช่แต่ใจเดือนธันวาคมสองพันห้าในปีสี่ห้าถึงเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองโลโก้ทีเวอร์ดีเวอร์ทิเจอร์ไปแล้วทิเจอร์ ซีเรียนะหนึ่งร้อยหกนาทีผลิตเมื่อพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเมื่อช่วงออกหนังสือสายกรุงไทยเล่มที่ยี่สิบเก้าครั้งที่สามสิบ ก่อนวันอาสากับก่อนวันลอยกระทง ปิดท่าเรียนในสองใบผ้าและคุณสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีคือช่อง เจ เอส ดี และ กรุง กับกลุ่มสถานีโทรทัศน์โลหะบุช่องห้าครับ นอกจากอีคลิปนี้สวัสดีครับ